โซ่ได้กินไม่ได้แซ่บขึ้นมาเท่านี้
เออ
โอ้เอากิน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 
สุดยอด
เอากินเบิ้งกันล่ะให้พี่น้องเบิ้ง
แซ่บอีหลีครับ
สุดยอด
สุดยอดเลย
ผู้เราซิมแล้วว่าแซ่บกว่านี้มีอีกบ่แล้วว่านี่ก็ว่าแซ่บแล้วนะ
อ่า นี่นี่คือต้นตำรับนี่ครับ
ไว้คุณตัวผู้เฮ็ด
แม่นบ่
ครับพ่อแต่ไปหาหมอ
เออ
เขาบอกแซ่บไปหาหมอ
บ่นี่นี่ก็ว่าแซ่บแล้วยังมีผู้ใดเฮ็ดแซ่บกว่านี้อีกบ่นี่
บ้า เนี่ยคุณสร้างคุณแผน <laughs> นี่ครับคั่วหนูนี่ปานเอาตั้งตั้งเลยตั้งเลยตั้งตั้งเตาเลย นี่เหลืองอ้อยหุยครับพี่น้องว้าเป็นตาแซ่บหลายครับเอา เอาเครื่องปรุงใส่ลงไป อืม เครื่องปรุงนี่ผักเข้าเยอะแยะมากมาย นี่ผักอยู่สวน เฮ็ดกินอยู่สวนพี่น้องครับโอ้ยแซ่บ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  เอาเชฟเชฟเชฟตัวตึง คือเกาคือเกาบ่ได้นอน บ่ได้อาบน้ำข้ามปี
เอาเราไปเนาะ
<laughs>
รับรองว่าฮอนความมาบ้าผลละ
นี่เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้นี่เนี่ยเบิ้ง น้ำลายไหลบ่เนี่ยเนี่ยขัวขัวหนู ขัวหนูศรีสะเกษครับพี่น้อง
แซ่บครับแซ่บ
โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายเฮียแล้วเนี่ย เอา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 จวดจวดแนวจวดอยู่ใส่บัดเนี่ยเอาปะ
สุดยอดครับสุดยอด
พี่น้องเอ้ย นี่คือคั่วหนูพี่น้องเอ้ยหากินยากอีสานบ้านเฮา
เออซีพี่ตัวเย็นเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
สร้างห่วงบ่สร้างห่วงบ่
คั่วหนูคั่วหนูเนี่ย
สร้างสร้างห่วงบ่
นี่สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ยคั่วหนู
บ่แล้วว่าปลาสร้างห่วง
บ่าวเท้ายังบ่ได้กินดอกแนวเนี่ยบ่าวเท้าบ่ได้กินดอก
อืม อืม สุดยอดเลยครับคั่วหนูบ้าน แบบแซ่บๆคั่วหนูศรีสะเกษบ้านเฮาครับพี่น้อง
ครับนี่หัวหนูแซ่บแซ่บครับ
อือหือ ตักตอนตักตอนให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
โซ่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 ได้กินไม่ได้แซ่บคือบ่าวเท้าเนี่ยวะ
อืม โอ
เอ้อ
ยเอากิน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 
สุดยอด
เอากินเบิ่งกันล่ะให้พี่น้องเบิ่ง
แซ่บอีหลีครับ
สุดยอด
สุดยอดเลย
ผู้เราซิมแล้วว่าแซ่บกว่านี้มีอีกบ่แล้วว่านี่ก็ว่าแซ่บแล้วนะ
อ่า นี่นี่คือต้นตำรับนี่ครับ
ไว้คุณตัวผู้เฮ็ด
แม่นบ่
ครับพ่อแต่ไปหาหมอ
เออ
เขาบอกแซ่บไปหาหมอ
บ่นี่นี่ก็ว่าแซ่บแล้วยังมีผู้ใดเฮ็ดแซ่บกว่านี้อีกบ่นี่
บ้า เนี่ยคุณสร้างคุณแผน <laughs>